Hollywood Game Night Thailand
กลับมาปาร์ตี้กันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม HD ของเรานะครับ แต่ก่อนที่จะไปแข่งขันหรือออกแรงจัดท่ากันเนี่ย วันนี้ผมขอให้พวกพ่อบ้านแม่บ้านที่อยู่ที่บ้านผมเนี่ยช่วยทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ให้หน่อยหนึ่งเผื่อพวกคุณเนี่ยจะเล่นเกมกันก็จะได้เล่นแบบสบายใจได้นะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่าบ้านของผมนะครับมีตัวช่วยดีๆในการทำความสะอาดอะไรมองผมอย่างนี้อยากเห็นเอาได้เอาเจ้าที่เราออกมาโชว์เลย
อะไรหรอ
โอ้โหสายตามีแต่แบบ
พี่พูดอยู่คนเดียว
บ้านผมใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Magic Clean นี่คือ Magic Clean สเปรย์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวแข็งอเนกประสงค์ขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับผมที่เกิดจากแบคทีเรียกลิ่นอับต่างๆที่สำคัญไม่เติมสีสังเคราะห์มาพร้อมกับกลิ่นดีไลท์ซากุระหอมไม่ฉุนพกพาสะดวกนะครับผมสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งแบคทีเรียไวรัส เอช วัน เอ็น วัน ไวรัสซาร์โควีทูก็ได้นะครับฉีดฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ทำความสะอาดได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ลูกบิดประตูถังขยะหรือพื้นผิวบริเวณครัวก็ได้เก้าอี้เด็กก็ได้ของเล่นเด็กก็ได้เหมาะกับทุกบ้านจริงๆนะครับเพื่อบ้านอนามัย clean ง่าย clean ได้ทุกคนจริงๆอ้าวบ้านสะอาดแล้วเพราะฉะนั้นเราเล่นเกมกันต่อไปไปได้แล้วบ้านสะอาดแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากออกไป
เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรนะฮะฆ่าเชื้อโรคเหรอ
ฆ่าเชื้อโรค
อ่าเรียบร้อย
ไม่ใช่คุณไม่ใช่เชื้อโรคสิ
ถือว่าบ้านสะอาดแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเราจะได้เล่นกันแบบปลอดเชื้อปลอดภัย
นี่เข้าเรื่องแล้ว
ถ้าคุณมีเด็กอ่อนผมแนะนำเดี๋ยววันนี้ให้ไปด้วยมาจิคลีนเอาไว้ทำความสะอาดบ้านเอาให้สะอาด
ทำความสะอาดบ้านก็ได้ทำความสะอาดที่วัดก็ได้
ทำไม
เพราะว่าขจัดกลิ่นไม่พึ่งพระสงฆ์ไม่พึ่งพระสงฆ์
ไม่เป็นพระสงฆ์ไม่เป็นพระสงฆ์
เข้าเกมนี้เลยครับจัดให้ท่า ทีมลอสซี่ได้เล่นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเลือกมาหนึ่งคนที่มาเป็นหุ่นยืนเฉยๆอีกคนนึงเนี่ยจะมีคำใบ้จากผมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็จัดท่าเขาจนเพื่อนตอบให้ได้ว่าคือท่าอะไรเอาใครเป็นหุ่นก่อน
ใครดูเหมือนหุ่นที่สุดนะ
ก็ถ้าหน้าโบแข่งก็ต้องพี่แหละ
ไอ้หุ่นเนี่ยจะทำอะไรไม่ได้จะไม่เห็นอะไรเลยอีกคนนึงมาเห็นคำใบ้ไอ้อีกคนเนี่ยก็จับทำทำนู่นทำนี่ทำอะไรต่ออะไร
ใช่เพราะว่าตอนนี้อยากเป็นหุ่นเพราะว่าไม่คนมีคนจัดท่ามาให้สักพักหนึ่งแล้วคนจัดท่ามาให้สักพักหนึ่งแล้ว
อย่าลืมนะครับว่าคนเป็นหุ่นจะไม่เห็นคำใบ้นี้เฉพาะคนจัดท่าอ่ะคุณเอาใคร
ใครเป็นหุ่น
ตกลงกันเลยตกลงกันเองได้เลย
โอเคค่ะ
แล้วคนจัดท่าเป็น
จัดท่าพี่เซนจัดท่า
โอเคครับ
โอเคเชิญครับมาสองคน
เราช่วยกันทาย
หนูไม่ได้แค่จัดท่าอย่างเดียว
จัดอะไร
จัดทางได้ด้วย
โอ้โหจัดท่าจัดทางเป็นไงมันคล้องกันจัดท่าจัดทาง
จัดจ้านอะไรอย่างไม่มีหรอ
จัดจ้านไม่มี
เอาทางก่อนจัดท่าท่าทางอ่าเพราะท่ามากับทาง
พี่ว่าไม่ต้องอธิบายไม่ต้องอธิบายหรอกช่าง
ไปอยู่กับเบิ้ล
มานี่มานี่
อยากโชว์โปร
ได้นะคู่ไอ้เบิ้ล
อันนี้คือ
มีหมวดอะไรไหม
ทำท่านี้
มีหมวดอะไรบอกไหมหมวด
หมวดเอ่อบอกก็ได้จริงๆแต่เขาเก่งแล้วไม่บอกดีกว่า
เฮ้ย
ไอ้ฟอยอายใหญ่เลยสิ่งที่พบเจอในสวนสัตว์
อ่า
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เตรียมตัว
ไป
เริ่ม
เอ่อที่จับเอ่อขี่ม้า
จักรยานถูกต้องไป
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
เอ่อเทพีลิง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 อุรังอุตัง
ไม่ใช่
อุรังอุตังคิงคองคิงคองชะนี
ชะนีถูกต้องชะนีไป
เอ่อเอ่ออีเห็นเอ่อเทพีเสรีภาพโขนอะไรอ่ะเอ่อขี่วนขาวน
เอ่อว่ายน้ำ
เรือเป็ดน้ำ
เรือเป็ดได้เรือเป็ด
เอาเร็วๆเอ่อเสือ
สิงโต
สิงโต
เอ่อ
ระยิบระยับดาว
มีดาวมีเสือ
เสือดาว
เสือดาวโอเคไป
ใบนี่งงมากเอ่อจระเข้จระเข้เป็ดอะไรนกกระยางนกกระจอกเทศนกกระจอกเทศนกกระจอกเทศแมว
เมียว
มีคำว่าแมวครับ
หมีหมี
แมว
ที่สวนสัตว์อะไร
หมี
แมวแมว
มีแมวแมวอะไร
แมวน้ำแมวน้ำ
แมวน้ำมีคำว่าแมวน้ำไปโชว์แมวน้ำได้
เอ่อจิงโจ้จ่ายแจกจ่าย
มีคำว่า
แจกจ่ายจิงโจ้
เอ่อ
ขอเงิน
วันนี้ก็ใคร
เก็บตังค์แคชเชียร์
เก็บตังค์
มีคนเก็บตังค์อ่ะเขาเรียกว่าอะไร
พนักงานเก็บตั๋ว
มีพนักงานพนักงาน
พนักงานเก็บตั๋วสวนสัตว์
อ่าพนักงาน
พนักงานบริการ
เราต้องซื้อเขาอ่ะต้องทำอะไร
พนักงานซื้อตั๋วพนักงานขายตั๋ว
พนักงาน
ขอตังค์
พนักงานให้ให้เงิน
เอาได้
ขอยาวขอยาว
ยีราฟ
ยีราฟ
ยีราฟได้
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ได้
พูด
งูยาวงูยาวงูใหญ่งูใหญ่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องพูด
พญานาค
ตัว
งูรัดงูรัด
งูรัดงูเหลือมงูหลาม
งูอะไรอีก
งูเหลือมงูหลามอนาคอนด้า
อนาคอนด้าอนาคอนด้าได้
ได้ไงวะ
เร็วดี
อะไรอ่ะ
ตีกอล์ฟ
ใช่แล้วก็ไป
มีคำว่ากอล์ฟ
กอล์ฟเอ่อรถกอล์ฟ
รถกอล์ฟมี
เออ
หมดเวลา
โอ้เยอะแยะไม่
จริงใบไม่ได้เก่งงงว่าไอ้ตอบมันตอบได้ยังไง
พูดไปเยอะๆก่อน
พูดอะไรเยอะอะไรไม่น่าเชื่อนะใบมากแต่ตอบได้เยอะใบมากแต่ตอบได้เยอะ
เยอะนะ
ได้ไปทั้งหมดเก้าคำอ่ะ
โอ้ย
เก้าคำบวกเก่าอีกสี่ตอนนี้นำอยู่สิบสามคะแนนแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณหมิวครับเราตามอยู่สองคะแนนคุณต้องเลือกให้ดี
ble_patumrach
นี่คนนี้ดูสบายสบายมากนะเขาดูแบบอยากเล่นมาก
ชิลมาก
เอางี้ผมบอกหมวดหมู่คุณก่อนเลย สิ่งที่พบเจอในงานหมอลำ
อุ้ย
เอาแล้ว
ใกล้ตัวนะ
ใกล้
ใกล้ตัวนะพี่
พี่เลือกเลยว่าจะให้ผมเป็นหุ่นเลยผมตอบเพราะมันทางบรรพบุรุษผมอยู่แล้ว
เอาไอ้เบิ้ลกับไอ้บอลเพราะว่าสิเป็นความภาคภูมิใจของอีสานบ้านเฮา
เดี๋ยวนะนี่ผาแดงนางไอ่มาโชว์ที่นี่เหรอเนี่ย
เขาภาคภูมิใจในภาคอีสานเขา
มา
เร็ว
ใครใครเป็นใครเป็นหุ่นใครเป็นคนทำท่า
อ่าพ่อเยเบิ้ลเป็นหุ่นจ้ะแล้วก็
จริงบอ
คุณบอลเป็นคนจัดท่าจัดระเบียบ
อ้าวโอเค
พี่บอลเขาจะเก่งเรื่องท่าทางโดนละได้ได้ละมาละ
มายืนเป็นหุ่น
ใส่เกงในไม่เอาเล่นพี่พรีเซนเตอร์หลายตัวนะ
แน่เลยว่ะ
เล่นอย่างเงี้ย
แล้วมันจะหลุด
มายืนเร็ว
ใส่ดีๆมากมันจะหลุดไหมโอ้ย
อะไรนะพีเตอร์หลายตัวเขารู้ไหมว่าเมาสภาพเนี้ย
รู้เขาก็ไปกินกับผมเขาก็ไปกินกับผม
มาพร้อม
เข้าวินมานิดนึง
เริ่ม
อุ้มเอียงเอียงอ่ะ
ที่อะไรงานหมอลำ
นักร้องนักร้อง
ไม่ใช่
เอียงวะหางเครื่อง
หางเครื่องไม่ใช่
ตีตีพี่ตีดิ
โอ้ย
นักดนตรีนักดนตรี
อ่า
ตีกลอง
กองมีคำว่ากองกองอะไร
ตลกใครทำท่าวะเนี่ย
กองยาวกองยาว
ใครทำท่า
กองยาว
อย่างวะแขวนเสื้อ
ลาว
ลาว
ดงไม่ต้องพูด
พวงมาลัย
พวงมาลัยมีพวงมาลัยอะไร
พวงมาลัย
มาลัยออนไลน์
ห้อยคอ
มาลัย
พวงมาลัยอะไร
เงิน
พวงมาลัยเงินได้ไป
กระเทยกระเทยกระเทยนะฮะปล่อยไฟมาเลยปอน
ไอ้อย่างวะ
เอ้ย
อะไร
ฉันภูมิใจพอใจที่เป็น
ข้ามไหมข้ามไหมข้ามก่อนข้ามก่อน
อะไรวะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนักร้องนักร้องนักร้อง
โอ้
นักร้อง
นักร้อง
นักร้องนักร้องตีลังกานักร้อง
ตีลังกา
อ่ะมีถูกต้องคนตีลังกาได้ไป
อ๋อเต้นตีลังกา
ดึงเชือกเซลฟี่
เซลฟี่
กล้องถ่ายรูป
กล้อง
อันนี้คืออะไร
แขนไม้ไม้เซลฟี่
ไม้เซลฟี่ได้อ่ะ
พี่ได้จริงเหรอ
อย่างวะขับรถรถขับ
มีคำว่ารถครับรถรถอะไร
รถ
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 โอ๊ย
ข้ามรถขายปลาหมึกไม่เอาละอ่ะ
ลิงลิง
ลิง
ลิงพันหัวโอ๊ย
อย่าแข็งดิ
ตะเบะตะเบะ
ตำรวจตำรวจถูกต้องไป
เอออ๋อมีตำรวจ
โอ้ยเออต่อยกันนักเลงโฟคิง นักเลง
นักเลงเขาทำอะไรกัน
คนดูกันคนตีกัน
คนตีกันได้คนตีกันเอาไป
อะไร ตะกี้ก่อนก่อนที่จะออสอ่ะตอบเสือไปแล้วนะ
ตอบเสือไปแล้วได้นะได้นะ
ได้ได้ได้
ได้ยินปะ
พี่เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเนี่ยคนตอบ
เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้คุณหมิวมีอยู่สองคะแนนและได้จากเกมนี้ไปอีกแปดคะแนนเป็นสิบคะแนน
โอ้ เฮ้ยก็เยอะนะ
สิบต่อสิบสามก็แค่สามคะแนนเพราะฉะนั้นเกมหน้าครับคุณต้องสื่อสารกันเองในทีม เข้าใจไหมหัวหน้าทีมมีความสำคัญมากหัวหน้าทีมต้องตอบให้ได้เพราะมีโอกาสตอบแค่ครั้งเดียวนั่นคือใบ้คนละคำ
โหสำหรับเกมจัดให้ท่านะคะใครบอกไม่ยากยากอยู่นะคะถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าเป็นสายหมอลำเป็นสายลูกทุ่งแต่ว่าคำใบ้แล้วก็การจัดแจงท่าต่างๆมันยากอยู่นะคะยังไงนะคะแต่ก็ต้องขอชื่นชมทั้งพี่เบิ้ลแล้วก็พี่บอลนะคะที่ใบ้คำว่าเสือได้แบบชัดมากคือชัดจนแบบแป๊บเดียวเรารู้เลยว่านี่คือเสือนะคะแล้วก็ คือสามารถใบ้ให้เราแบบว่าตีตื้นขึ้นมาได้